รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ปรับสมดุลในร่างกาย ดีเบรมบำรุงสมองเพิ่มความจำ D10Plus บำรุงผิวพรรณสูตรเข้มข้น ดีคอนแทคบำรุงสายตา หนังสือ YD Network รู้ลึกรู้จริงเรื่องขายตรง โดยสามแม่ทัพขายตรงมืออาชีพ โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์คเวิลด์ไวด์จำกัด ธุรกิจขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรไทยน่ารู้ค่ะ กับมิ้นท์ณัฐวีรนุชกิติพรนะคะ วันนี้มิ้นอยู่ในตำบลโคกช้าง อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งเรื่องราวในวันนี้นะคะ น่าสนใจมากๆเลย มิ้นจะไปพูดคุยกับเกษตรกรที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับการใช้น้ำบาดาลในการปลูกข้าวนะคะ ซึ่งการใช้น้ำบาดาลนะคะ ก็จะทำให้ดินในการเพาะปลูกข้าวมีความเป็นกรดนะคะ และการที่ทำให้ดินมีความเป็นกรดนี้เกษตรกรท่านนี้ จะมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างไร เดี๋ยวเราไปพูดคุยพร้อมกันเลยค่ะ
มีทุกอย่างให้คุณเลือกฝัน ขอเพียงสิ่งเดียว คือใจรักและมุ่งมั่น แล้วสักวัน
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะมินก็อยู่กับเกษตรกรที่เกริ่นไปเมื่อช่วงรายการแล้วว่า เกษตรกรท่านนี้นะคะ มีการปลูกข้าวโดยใช้น้ำบาดาลซึ่งน้ำบาดาลเนี่ยทำให้ดินเป็นกรดเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันดีกว่าว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างนะคะ นั่นก็คือคุณลุงวิจิตรสารยิ่งค่ะสวัสดีค่ะคุณลุง
ครับ สวัสดีครับ
ทำไมพื้นที่นี้ถึงใช้น้ำบาดาลในการปลูกข้าวอะคะคุณลุง
เพราะว่าทุกปีเนี่ยเขาก็ให้น้ำชลประทานแต่ปีนี้รอบสองเนี่ยเขามาให้เราทำเขาตัดน้ำมาให้เรามาทำนี่เราก็
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่มันก็อยู่ว่างๆก็เลยเจาะบ่อบาดาลขึ้นมาไง
เจาะบ่อบาดาล
ครับเจาะบ่อบาดาลวิทน้ำขึ้นมานี่น้ำบาดาลเนี่ยมันทำยากเพราะว่า วิทย์ขึ้นมาพอหว่านข้าวเลยข้าวงอกมันจะหงิกหมดนะ
ค่ะ
งอกมันจะหงิก เหลืองไม่โตบางที่เขาตีทิ้งเลยตรงนั้นเขาตีทิ้งเลยมันไม่โต
อ๋อก็คือส่วนใหญ่พื้นที่ตรงนี้ก็ปลูกหมดเลย
ครับ
โดยใช้น้ำบาดาลใช่ไหมคะ
ไอ้ที่เขามีใกล้คลองชลประทานเขาก็ทำได้อันนี้น้ำอยู่ห่าง
อืม ค่ะ
คลองชลประทานก็ต้อง ช่วยเหลือตัวเองแบบว่าเจาะบ่อบาดาลช่วย
อ๋อ ก็คือจำเป็นต้องปลูกไปใช่ไหมคะ
ครับครับ
แล้วพื้นที่ที่ปลูกเนี่ยจำนวนเท่าไหร่คะคุณลุง
แปลงนี้ประมาณ18ไร่ครับ
18ไร่ปลูกมานานหรือยังคะ
ครับ ปลูกมาได้เข้าปีที่สองปีนี้ครับ
อ๋อ ปีนี้ปลูกปีที่
สี่ครั้ง
สี่ครั้งปีที่สอง
สี่ครั้งปีนี้
คุณลุงคะตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าการใช้น้ำบาดาลใช่ไหมคะจะทำให้ดินเป็นกรด
ครับ
ลักษณะข้าวตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ข้าวมันเริ่มเหลืองแล้วค่อยแห้งตายไปทีละน้อยละน้อยก็แบบน้ำมันจะเป็นเค็มด้วยนะ
ตอนนั้นอายุข้าวเท่าไหร่
ประมาณ10 กว่าวันถึง20 วันเนี่ย
10 กว่าวันนี่เราเห็นผลว่ามัน
ข้าวตั้งหน่อมาได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆนี่ก็เริ่มค่อยๆแห้งตายแล้ว
ค่ะ อ๋อ คุณลุงคะแล้วพื้นที่ข้างๆเนี่ยคือเขาใช้น้ำบาดาลเหมือนกันหมดเลยหรือเปล่าคะ
ใช้ครับข้างท้ายเนี่ยเขาก็ใช้แต่ของเขาคือรู้ไม่ทันอ่ะปล่อยเรื่องเลย
อือฮึ
ก็ตีทิ้งหมดเลย
ก็เหลืองเหมือนกัน
เรื่องเหมือนกันแล้ว
แต่ ของเขาไม่ได้
มันขึ้นมาแล้วมันตายตายแล้วมันบางเหลือบางเขาเลยก็ตีทิ้งหมด
ให้มัน ค่ะ ตีทิ้งหมด
ครับ
แล้วของคุณลุงอะคะ
ของผมไม่ตีผม <laughs> ก็ใช้ นั่นเรื่อยมาก็มันพอใช้ได้ก็เลยใช้ ไอสารปรับสภาพดินนี่มันเริ่มดีขึ้น
อืม แต่ที่เห็นภายหลังนี่ก็คือต้นข้าวก็ยังมีลักษณะที่ดีอยู่ใช่ไหมคะคุณลุง
ครับ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วธรรมดาถ้า
อ๋อ
ไม่ได้ไอสารปรับสภาพดินนี่ก็คงจะไม่ได้ดีขนาดนี้มั้ง
ค่ะ โอ้ยังไม่ได้ดี
ครับ
อ๋อได้เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนนะคะช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการใช้สารปรับสภาพดินว่าตัวสารปรับสภาพดินเนี่ยมันทำให้ต้นข้าวของคุณลุงมีลักษณะที่แตกต่างจากครั้งแรกที่ปลูกยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ
ครับ ครับ
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ปรับสมดุลในร่างกาย ดีเบรมบำรุงสมองเพิ่มความจำ D10Plus บำรุงผิวพรรณสูตรเข้มข้น ดีคอนแทคบำรุงสายตา หนังสือ YD Network รู้ลึกรู้จริงเรื่องขายตรง โดยสามแม่ทัพขายตรงมืออาชีพ โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์คเวิลด์ไวด์จำกัด ธุรกิจขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย
หากในวันนั้นคุณยังทำไม่ได้
กี่ปีกี่ปีรากก็สั้นลงสั้นลงสั้นลงแบบเนี้ย จะทำยังไงดี
ลองถามคุณบานเย็นดูสิครับ
ฉันน่ะสวยเสมอ เอ้ย ไม่ใช่ ข้าวของฉันนั้นลากขาว ลากยาว ลากแข็งแรง กินปุ๋ยดี เพราะใช้บานเย็นจ้า
โอ้ ใช่ครับ เพราะเขาใช้บานเย็น5พลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติ บานเย็นใช้แล้ว รากขาว รากยาว รากแข็งแรง รากกินปุ๋ย บานเย็นเจ้าของเดียวกันกับโกเรจิน
กว่าจะมาเป็นเขาทรายกาแล็กซี่อย่างทุกวันนี้ ผมต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนัก ซ้อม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 ฝึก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 ทุกวัน และในวันนี้ ผมก็เลือกโกเลจินดูแลตัวเองครับ
ฉันน่ะสวยเสมอ เอ้ย ไม่ใช่ ข้าวของฉันนั้นลากขาว ลากยาว ลากแข็งแรง กินปุ๋ยดี เพราะใช้บานเย็นจ้า
โอ้ ใช่ครับ เพราะเขาใช้บานเย็น5พลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติ บานเย็นเจ้าของเดียวกันกับโกเรจิน
หนึ่งเดียวคนนี้กับสถิติการชก 50 ครั้ง ชนะ 49 ครั้ง โดยชนะน็อกถึง 43 ครั้ง เขาทรายกาแล็กซี่ ปัจจุบันยังคงโลดแล่นบนผืนผ้าใบด้วยการเป็นเทรนเนอร์ และมีงานแสดงต่อเนื่องในวงการบันเทิง
โอเคพร้อมครับ
เมื่อก่อนต้องมีวินัยอย่างไร ตอนนี้ก็ต้องมีวินัยอย่างนั้น และต้องรู้จักดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ผมเลือกดูแลตัวเองด้วยโกเลจิน
พลังโสมโกเรจิน พลังธรรมชาติ 9 ชนิดดูแลคุณ
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ปรับสมดุลในร่างกาย ดีเบรมบำรุงสมองเพิ่มความจำ D10Plus บำรุงผิวพรรณสูตรเข้มข้น ดีคอนแทคบำรุงสายตา
คุณฝันว่าอยาก
หนังสือ YD Network รู้ลึกรู้จริงเรื่องขายตรง โดยสามแม่ทัพขายตรงมืออาชีพ
มีเงินทอง
โดยบริษัทดีเน็ตเวิร์กเวิลด์ไวด์จำกัด
เพียงคอยใช้จ่ายไม่ต้องวุ่นวายกังวลเหมือนวันนี้
ธุรกิจขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย
หากคุณฝันว่าอยากมีรถยนต์ ขับบนถนนคนมองว่าดูดี อยากจะท่องเที่ยวไปมากมายในทุกที่ชีวิตที่มีเสรีอย่าบอกใคร คุณจะหรือยังทางไปสู่ฝัน หากในวันนั้นคุณ
กลับมาในช่วงนี้นะคะ เรามาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับการที่คุณลุงมีการดูแลต้นข้าว
ครับ
ที่บอกว่าตอนแรกนะคะ ต้นข้าวของเรามีลักษณะของเหลืองแห้งตายแล้วใช่ไหมคะแล้วแปลงข้างๆเนี่ยก็มีการ
ครับ ครับ ปั่นทิ้งทีนึง
ปั่นทิ้ง แต่ว่าของคุณลุงนี่ไม่ปั่นทิ้งแต่ว่าที่ดูเราดูกันเมื่อกี้เนี่ยก็ลักษณะข้าวก็ถือว่าดีนะคะ
ไม่ปั่น
คุณลุงมีการปรับเปลี่ยนวิธีการดูแลยังไงบ้างคะ
ครับ ก็พอเห็นท่าไม่ดีผมก็วิทน้ำราดไปอีกทีมันก็เริ่มเขียวขึ้นเนี่ย
วิทน้ำราดเนี่ยน้ำที่ใช้ราดคือน้ำบาดาลหรือเปล่า
คือน้ำบาดาลนี่แหละวิทมัน
อ๋อ
ถ้าไม่ราดเนี่ยมันจะแห้งตายไปหมดเลยทีนี้ก็เลย ปั่นน้ำบาดาลราดเข้าไปอีกเที่ยวหนึ่ง
อือฮึ
แล้วเห็นมันเขียวดีก็เลยใช้สารปรับสภาพดินเนี่ยมาฉีดมันก็เริ่มเขียวขึ้น
ค่ะ
แล้วก็
ไอตอนที่เราวิทน้ำเนี่ยเรายังไม่ได้ใช้สารปรับสภาพดินใช่ไหมยังแต่เราวิทน้ำไปแล้วต้นข้าวตอนนั้นประมาณอายุเท่าไหร่คะคุณลุง
ยัง ครับ ประมาณ10 กว่าวันถึง20 วันเนี่ย
10 กว่าวันแล้วลักษณะของต้นเหลืองเนี่ยมันยังมีอยู่ไหมตอนนั้น
มีดิมีมันก็ยังเหลืองอยู่แต่มันยังไม่ตายไหมเพราะว่าเราได้น้ำราดไปแล้วมันก็เริ่ม
อ๋อ ค่ะ
จะฟื้นขึ้นมานิดๆน่ะ
แล้วก็มีกำลังใจมานิดนึง
ครับ
แล้วหลังจากวันนั้นคุณที่คุณลุงบอกว่าเมื่อช่วงที่แล้วไปคุยกับใครที่เขาแนะนำมาค่ะคุณลุง
ผมไปซื้อของร้านค้านะเขาแนะนำว่า
ค่ะ
แกลองเอาไอ้สารปรับสภาพดินเนี่ย
อืม
มาใช้มันน้ำมันจะไม่เป็นกรดไม่เป็นอะไรมันจะข้าวมันจะไม่ตาย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเอามาใช้ก็ลองฉีดดูเห็นว่ามันกระเตื้องขึ้นก็เลยใช้เรื่อย
อืมแล้วตอนนั้นคุณลุงรู้ไหมว่าสารปรับสภาพดินนะคะมันจะมาช่วยในเรื่องของการดูแลต้นข้าวยังไงบ้าง
ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เขาแนะนำมาให้ใช้อย่างนั้นอย่างนั้นก็เลยก็ใช้ตามที่เขาบอกมาทางที่ทางร้านเขาแนะนำมา
อืม อันนี้ใช้มากี่ครั้งแล้วอะคะคุณลุง
ใช้มา2 ครั้ง
สองครั้งครั้งแรกที่ใช้เนี่ยข้าวมีอายุเท่าไหร่
ครับ ใช้ครั้งแรกใช้ประมาณข้าว10 วันถึง20 วันเนี่ย10
10 ถึง 20 วัน
ที่
อืมแล้วครั้งแรกที่ใช้อะค่ะคุณลุงมีวิธีการใช้ยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็ใช้มันเป็นซองซองเล็กๆเขา
ค่ะ
ให้ใส่1 ซองต่อน้ำ40 ลิตรพ่นประมาณไร่หนึ่งครับ
อ่า ค่ะแล้วหลังจากที่เราฉีดครั้งแรกเลยใช่ไหมคะข้าวอายุประมาณ10 ถึง 10 20วัน
ครับ
ข้าวมีลักษณะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
มันเริ่มกระเตื้องฟื้นเขียวขึ้นมาก็เลยก็ลง
เห็นได้ชัดเลยหรือเปล่าคะคุณลุง
ก็เลยทีนี้เราก็ใส่ปุ๋ยถุงเข้าไปอีก
อ๋อ
เอาปุ๋ยช่วย
เราฉีดไปเนี่ยครั้งแรกใช่ไหมคะหลังจากนั้นกี่วันเราถึงใส่ปุ๋ยช่วย
อ่า อ่า ก็ไปฉีดไปได้ทัก2-3 วันเห็นว่ามันฟื้นดีก็ซื้อปุ๋ยมาขยุกใส่ให้มันเขียวขึ้นก็เลย
อืม อ๋อ
ก็ว่ามันใช้ได้ก็เลยไม่ต้องตีทิ้งเหมือนของนาข้างๆกัน
ยังทันยังไม่ตีทิ้ง <laughs> แล้วการใส่ปุ๋ยที่คุณลุงใส่เนี่ยใส่ในอัตราส่วนเท่าไหร่อะคะ
อ่า ก็ใส่ประมาณ40 ถึง 50 กิโลต่อไร่ครับ
อืม
ครั้งมันไม่ใช่ปุ๋ยเคมีผมใช้พวกปุ๋ยชีวภาพนะมันถูกสตังค์หน่อยนะ
อ๋อ ค่ะ
อ่า
ก็คือว่าตอนแรกเนี่ยเราใช้สารปรับสภาพดิน
ครับ
แล้วอีก2-3 วันเราก็ใช้ปุ๋ย
ครับ
แล้วอัตราส่วนในการที่คุณลุงใช้เนี่ยคุณลุงใช้ยังไงอะคะ
ก็ใช้1 ซองต่อน้ำ40 ลิตรแล้วสองอย่างบวกกันก็2 ซองต่อน้ำ40 ลิตรเหมือนกันผสม
อ๋อสองอย่างนี้ก็คือสารปรับสภาพดินแล้วก็ไอ้ที่สารเพิ่มผลผลิตใช่ไหมคะเอามารวมกันผสมกันเลยเหรอคะคุณลุง
เขา กับสาร อ่า รวมกันก็ผสมกันแล้วก็ฉีด
อืม ลักษณะการฉีดนี่คือเราฉีดแบบกระจายทั่วไปหรือว่าเราจำเพาะเจาะจงไปที่ที่อะคะ
ฉีดทั่วเลยฉีดทั้งหมดทั้งแปลง
อ๋อ
ฉีดหมดทั้งแปลงเลย
ค่ะแล้วหลังจากที่เราฉีดไปแล้วเรามีการสังเกตไหมคะว่าผลการเปลี่ยนแปลงมันเป็นยังไงบ้าง
ก็มันก็ข้าวมันก็ออกพุ่งดีนะ
ค่ะ
ข้าวมันก็ออกสม่ำเสมอดี
อ่า
ก็ทุกทีเราเคยใช้ยาที่มันแพงๆก็เลยลดต้นทุนขึ้นหน่อย
เหรอคะมันช่วยลดต้นทุนด้วย
เคยใช้พวกยา ของ สารเคมีอ่ะมันแพง
ค่ะ อืม
ก็เลยหันมาใช้ไอ้พวกนี้มันก็ลดต้นทุนขึ้นหน่อย
ค่ะ แล้วในเรื่องของ น้ำอะคะเรายังให้เหมือนเดิมไหม
ต้องให้ครับให้ยันข้าว70 วันถึง80 วันเนี่ยพอข้าวเริ่มเรื่องเนี่ยค่อยเปิดทิ้ง
อ๋อ ลักษณะการให้น้ำนี่เราให้น้ำยังไงคะอย่างเช่น3 วันให้ครั้งหนึ่งหรือว่าเราให้แบบไหน
ไม่เราดูน้ำในนาเรา
ดูว่าให้มันเป็นแบบไหนคะคุณลุง
ดู ให้มันมีอยู่ <laughs> ถ้าน้ำมีอยู่ก็ เราก็ยังไม่ต้องใช้น้ำเติมนะ
อ๋อก็คือเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยเรายังไม่ต้องเติมใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่ามันแห้งคือเราเติม
ครับครับ ครับ ถ้ามันแห้งอะเราต้องเติม
อ๋อเราก็คือไม่มีการกำหนดวันแต่เราดูลักษณะของน้ำมัน
ครับดูลักษณะว่าน้ำมันจะเก็บน้ำอยู่ไม่อยู่มัน ถ้าเก็บอยู่มันก็ไปก็เป็นเดือนนะถ้าน้ำเก็บอยู่นะ
อืม ค่ะ อืมอย่างนี้ก็แสดงว่าคุณลุงเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในครั้งแรกคุณลุงก็ใช้น้ำบาดาลครั้งนี้ก็ยังใช้น้ำบาดาลอยู่แต่ว่าลักษณะของต้นข้าวเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไป
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ ลุงได้สังเกตไหมว่าลำต้นมันมีลักษณะเป็นยังไงบ้าง
มันก็เริ่มเขียวขึ้นนะมันเขียวแล้วมันออกสม่ำเสมอดี
ค่ะ ไอ้ต้นที่เขียวขึ้นนี่มันคือต้นที่ตอนนั้นยังเหลืองใช่ไหมคุณลุง
ครับ ตอนนั้นมันเหลือง
แล้วเรื่องของรวงข้าวเป็นยังไงบ้าง
รวงมันก็ใช้ได้อะแต่มันก็ไม่ถึงกับพวกสารเคมีที่เราเคยใช้นะพวกน้ำที่เราเคยใช้มันน้ำดีมันก็จะดีกว่านี้หน่อยนะ
อืม ค่ะ ค่ะแล้วคุณลุงพอใจไหมกับผลตอบรับที่อยู่ในประมาณเนี้ยพอใจยังไงบ้าง
ครับ ครับก็พอใจที่ว่าใช้น้ำบาดาลมันก็ยังได้ดีขนาดนี้ก็ใช้ได้เลยครับ
ค่ะแล้วหลังจากนี้อีกประมาณกี่วันถึงจะเก็บเกี่ยวคะคุณลุง
ก็ประมาณอีก10 กว่าวันนะ
10 กว่าวัน
ครับ
คุณลุงคาดว่าผลผลิตที่จะได้รับเนี่ยประมาณเท่าไหร่พอใจไหมคะ
ทุกทีเนี่ยแปลงเนี้ยนะที่เคยใช้อยู่มันนามัน18ไร่นี่ก็ประมาณ20ตันแต่ปีนี้เราเอาแค่สัก17-18ตันเราก็พอใจแล้วหรือหย่อนมานั้นหน่อยก็ไม่เป็นไร
อ๋อ ค่ะ ก็คือว่า
เพราะว่าเราลดต้นทุนขึ้นเยอะไง
ผลผลิตเนี่ยมัน แต่ว่าเรื่องผลผลิตเนี่ยถึงมันอาจจะไม่ได้เยอะกว่าเดิมแหละเพราะว่าเราไม่ได้ใช้น้ำเหมือนเดิมใช่ไหมคะมันเป็นน้ำบาดาลแต่ว่าอย่างหนึ่งที่คุณลุงได้เลยก็คือการลดต้นทุน
ไม่ได้ใช้ ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะมาพูดคุยกับคนที่ให้คำแนะนำลุงเกี่ยวกับการ ดูแลรักษาต้นข้าวดีกว่าว่าการปรับสภาพดินเนี่ยคุณลุงเอามาใช้คุณลุงเอามาใช้ยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกับผู้ที่ให้คำแนะนำกับคุณลุงเกี่ยวกับการใช้สารปรับสภาพดินกันนะคะคุณผู้ชม
ครับ ครับ ครับ
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ปรับสมดุลในร่างกาย ดีเบรมบำรุงสมองเพิ่มความจำ D10Plus บำรุงผิวพรรณสูตรเข้มข้น ดีคอนแทคบำรุงสายตา หนังสือ YD Network รู้ลึกรู้จริงเรื่องขายตรง โดยสามแม่ทัพขายตรงมืออาชีพ โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์คเวิลด์ไวด์จำกัด ธุรกิจขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย
หรือยังทางไปสู่ฝัน หากในวันนั้นคุณยัง
กี่ปีกี่ปีรากก็สั้นลงสั้นลงสั้นลงแบบเนี้ย จะทำยังไงดี
ลองถามคุณบานเย็นดูสิครับ
ฉันน่ะสวยเสมอ เอ้ย ไม่ใช่ ข้าวของฉันน่ะลากขาว ลากยาว ลากแข็งแรง กินปุ๋ยดี เพราะใช้บานเย็นจ้า
โอ้ ใช่ครับ เพราะเขาใช้บานเย็น 5 พลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติ บานเย็นใช้แล้ว รากขาว รากยาว รากแข็งแรง รากกินปุ๋ย บานเย็นเจ้าของเดียวกันกับโกเรจิน
กว่าจะมาเป็นเขาทรายกาแล็กซี่อย่างทุกวันนี้ ผมต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนัก ซ้อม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 ฝึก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 ทุกวัน และในวันนี้ ผมก็เลือกโกเลจินดูแลตัวเองครับ
หนึ่งเดียวคนนี้กับสถิติการชก 50 ครั้ง ชนะ 49 ครั้ง โดยชนะน็อกถึง 43 ครั้ง เขาทรายกาแล็กซี่ ปัจจุบันยังคงโลดแล่นบนผืนผ้าใบด้วยการเป็นเทรนเนอร์ และมีงานแสดงต่อเนื่องในวงการบันเทิง
โอเคพร้อมครับ
เมื่อก่อนต้องมีวินัยอย่างไร ตอนนี้ก็ต้องมีวินัยอย่างนั้น และต้องรู้จักดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ผมเลือกดูแลตัวเองด้วยโกเลจิน
พลังโสมโกเรจิน พลังธรรมชาติ 9 ชนิดดูแลคุณ
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ปรับสมดุลในร่างกาย ดีเบรมบำรุงสมองเพิ่มความจำ D10Plus บำรุงผิวพรรณสูตรเข้มข้น ดีคอนแทคบำรุงสายตา
คุณฝันว่าอยาก
หนังสือ YD Network รู้ลึกรู้จริงเรื่องขายตรง โดยสามแม่ทัพขายตรงมืออาชีพ โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์คเวิลด์ไวด์จำกัด ธุรกิจขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย
วุ่นวายกังวลเหมือนวันนี้ หากคุณฝันว่าอยากมีรถยนต์ ขับบนถนนคนมองว่าดูดี อยากจะท่องเที่ยวไปมากมายในทุกที่ชีวิตที่มีเสรีอย่าบอกใคร คุณจะหรือยัง
อยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ซึ่งเราจะมาพูดคุยกับคนที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้สารปรับสภาพดินนะคะ ก็คือคุณปิยดาถีระแก้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือคนที่ให้คำแนะนำคุณลุงเกี่ยวกับการใช้สารปรับสภาพดินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเราเห็นปัญหาอะไรอะคะเราถึงให้คำแนะนำแบบนี้มา
คือดิฉันเองเนี่ยเห็นปัญหาในเรื่องของน้ำนะคะที่ใช้ในการปลูกข้าวนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะไม่มีแหล่งน้ำตามธรรมชาติเหมือนกับปีก่อนๆก็เลยได้เล็งเห็นว่าการใช้น้ำบาดาลในการปลูกข้าวเนี่ยมันจะมีความเป็นกรด หรือว่าความเป็นด่างเนี่ยต่ำมากนะคะ
อืม
จะไม่สามารถที่ทำให้ต้นข้าวเนี่ยเติบโตได้เหมือนปกตินะคะ ดิฉันเองก็เลยได้แนะนำในเรื่องของสารปรับสภาพดินเพื่อใช้ในการปรับสภาพให้มีความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยอยู่ในปริมาณที่เพียงพอนะคะ
อืมค่ะ
ก็จะสามารถช่วยให้ต้นข้าวเนี่ยเจริญงอกงามได้ตามปกติเหมือนกับการใช้น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะ
อ๋อค่ะตอนที่เราให้คำแนะนำกับคุณลุงเนี่ยเราคิดไหมว่าเอ้ยเราให้คำแนะนำกับเขาคุณลุงเขาจะเชื่อไหมตอนนั้นคุณลุงเชื่อไหมคะตอนที่เขามาให้คำแนะนำ
ก็มาใหม่ๆก็ไม่เชื่อเท่าไหร่ก็
อา
มาทดลองดู
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นเราคิดว่าการที่เราจะให้ความรู้แก่เกษตรกรเนี่ยเราควรที่จะเริ่มจากตรงไหนคุณ พี่หมูใช่ไหมคะพี่หมูคิดว่ายังไงบ้างตอนนั้น
ค่ะ พี่ ดิฉันเองเนี่ยก็มองในลักษณะว่า1ให้ความรู้นะคะแล้วก็ยกพื้นที่อื่นๆที่เราเคยทำมาแล้วก็ขายแนวคิดของท่านประธานในการผลิตสินค้านะคะ
ค่ะ อืม
ดิฉันบอกตรงว่าในการที่จะนำเสนอในเรื่องของสารปรับสภาพดินเนี่ยดิฉันขายแนวคิดในการผลิตสินค้าให้กับตัว ตัวเกษตรกรฟังนะคะมองในภาพกว้าง
ค่ะ
แล้วก็เอาภาพผลลัพธ์ที่เราทำในพื้นที่อื่นๆเนี่ยมาประชาสัมพันธ์ให้กับเกษตรกรท่านอื่นๆรับทราบนะคะ
ค่ะ
ดิฉันเองก็ทำในพื้นที่ของสุพรรณบ้าง กาญจนบุรีบ้าง
อืม
แล้วก็อยุธยาบางโซน ซึ่งมีปัญหาใกล้เคียงกันค่ะ
ค่ะ ค่ะในตัวของสารปรับสภาพดินเนี่ยถ้าเกิดว่าเราฟังจากชื่อมันน่าจะเป็นการปรับสภาพดินตั้งแต่ก่อนเริ่มปลูก แต่ว่าอย่างเงี้ยคือคุณลุงเขาปลูกไปแล้วประมาณ10-20วันใช่ไหมคะคุณลุงอย่างงี้มันจะช่วยยังไงได้บ้างอะคะ
คือในสารปรับสภาพดินเนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกช่วงของอายุพืชนะคะ
ค่ะ
ไม่จำเป็นว่าเราต้องใช้แต่ครั้งแรกนะคะ
อืม
บางครั้งเนี่ยพืชที่ใช้ไปแล้ว พืชที่เราปลูกมาก่อนแล้วเนี่ยมีปัญหาถึงแม้จะ1เดือนหรือว่าเดือนครึ่งนะคะ
ค่ะ
การใช้สารปรับสภาพดินก็ยังเพียงพอนะคะเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่พืชยังต้องเจริญเติบโตอีก
อืม
เพราะพืชในการปลูกข้าวเนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณไม่ต่ำกว่า120วัน
ค่ะ
ฉะนั้น1เดือนเนี่ยก็ถือว่ายังทันอยู่นะคะ
ค่ะและในเรื่องของน้ำเรื่องของดินที่คุณลุงใช้น้ำบาดาลเนี่ยค่ะมันจะมาช่วยในเรื่องของอะไรบ้าง
ค่ะ ก็คือตรงนี้จะช่วยปรับสภาพ น้ำนะคะให้มีความเป็นกลางเหมาะแก่การเพาะปลูกนะคะ
ค่ะ
ก็เหมือนกับการที่ได้รับ น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติค่ะ
ค่ะคุณลุงฟังแล้วเรารู้สึกว่ามันใช่ไหมใช่กับที่เรานำไปปลูกข้าวเราไหมคะ
มันก็น่าจะใช่
เพราะว่าข้าวเรามีลักษณะเป็นยังไงบ้างคะคุณลุง
ข้าวเรามันเหลืองพอมาได้ ไอ้สารปรับสภาพดินตรงนี้มันเริ่มเขียวขึ้นก็ลองใช้อยู่
อืม อันนี้มันก็คือเป็นผลจากการที่เราใช้สารปรับสภาพดินใช่ไหมคะพี่หมู
ใช่ค่ะ
แล้วในช่วงต่อมาก็คือประมาณ70วันใช่ไหมคะที่คุณลุงเขาใช้สารปรับสภาพดินกับการอะไรนะคะเพิ่มผลผลิตใช่ไหมคะคุณลุงไอ้2ตัวเนี้ยมันจะมาช่วยยังไงบ้างคะพี่หมู
ผลผลิต ก็คือสารปรับสภาพดินก็จะเหมือนกับการที่เราใช้ย้ำกับครั้งแรกที่เราใช้ไปนะคะ ก็เป็นการช่วยปรับสภาพดินให้มากขึ้น เร่งการเจริญเติบโต ส่วนในเรื่องของสารเพิ่มผลผลิตเนี่ยเราจะไปเร่งในเรื่องของการกระทุ้งรวงข้าวนะคะ แล้วก็เม็ดข้าวให้ออกเม็ดเต่งแล้วก็สวยออกสม่ำเสมอรวงและผลผลิตเนี่ยจะมากขึ้นแล้วก็สม่ำเสมอด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้ให้พี่หมูฝากถึงทางบ้านแล้วก็ให้คำแนะนำกับผู้ที่ประสบปัญหาอย่างนี้ว่าการใช้น้ำที่เป็นกรดเนี่ยแล้วก็การที่ต้นข้าวมีปัญหาอย่างที่คุณลุงเจอค่ะควรที่จะปรับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนวิธีการปลูกข้าวยังไงบ้าง
การใช้สารปรับสภาพดินเนี่ยก็เป็นตัวช่วยในเรื่องของการ ปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำแล้วก็ดินให้เป็นกลางเราก็ยังสามารถที่จะปลูกข้าวได้1 2 หรือ 3 ครั้งตามที่เราต้องการนะคะ โดยที่ยังเป็นการช่วยฟื้นฟูในเรื่องของดินด้วยนะคะ
แล้วคุณลุงวิจิตรนะคะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านบ้างที่อาจจะประสบปัญหาเดียวกันเลยควรที่จะทำยังไง
ครับ ใครที่ว่าทำข้าวเจาะน้ำบาดาลข้าวมันเหลืองตายก็ลองใช้สาร ปรับสภาพดินตัวนี้ดูอาจจะช่วยได้ลองผมเพราะว่าผมใช้ดูก็ถือว่าใช้ได้แหละ
ค่ะ ค่ะก็ต้องฝากให้คุณผู้ชมรวมทั้งเกษตรกรทางบ้านนะคะนำวิธีของคุณลุงแล้วก็คำแนะนำจากพี่หมูเนี่ยไปปรับใช้กับพื้นที่ทำการเกษตรนะคะซึ่งมินคาดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรอย่างแน่นอนเลยละค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งพี่หมูแล้วก็คุณลุงมากเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เห็นว่ามีอะไรจะมอบให้คุณลุงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นี่คุณลุงให้คุณลุงนะคะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
หากคุณฝันว่าอยากจะมีบ้านราคาเป็นล้าน
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับปัญหาแล้วก็แนวทางการแก้ปัญหาของคุณลุงวิจิตรนะคะเกี่ยวกับการใช้น้ำบาดาลในการปลูกข้าวคงจะเป็นความรู้แล้วก็แนวทางเพื่อให้เกษตรกรหลายๆท่านที่ประสบปัญหาเช่นเดียวกับคุณลุงนำไปปรับใช้ได้นะคะถ้าเกิดว่าเกษตรกรท่านใดมีปัญหาหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถติดต่อมาที่รายการของเราได้ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการใจดีของเรานะคะบริษัท D Network Worldwide จำกัดสารปรับสภาพดินบานเย็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโกเรจินดีแล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการเกษตรไทยน่ารู้ในวันพุธเวลา 5:00 ถึง 5:30 ทางททบ 5 แห่งนี้วันนี้มิลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
ที่ไหนดี หันมาทางนี้
pH ของ สารปรับสภาพดินเนี่ยอยู่ประมาณ 8.6 นะครับ แล้วก็ ถ้าในน้ำนะครับ pH ในน้ำที่ว่าใช้น้ำบาดาลเนี่ย pH มันจะต่ำนะครับเมื่อเราใช้สารปรับสภาพดินแล้วเนี่ยมันจะช่วยดึง pH ให้สูงขึ้นนะครับหรือเป็นกลางเหมาะที่จะ ข้าว นำไปใช้ได้นะครับก็คือว่าการใช้เคมีนานๆนะครับดินนะครับตามโดยปกติแล้วเนี่ยดินก็เป็นกรดนะครับ แล้วก็เมื่อดูดน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ก็ทำให้ ความเป็นกรดเนี่ย สูงนะครับทำให้ pH นี่ต่ำนะครับเมื่อเราใช้สารปรับสภาพดินเนี่ย ก็จะช่วยทำให้ลด ทำให้ pH ของดินเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือเป็นกลางนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ pH เป็นกลางขบวนการย่อยสลายของจุลินทรีย์ก็ทำได้ดีขึ้นดินก็ร่วนซุยนะครับพืชนะหรือข้าวก็แตกกอได้ดีแตกรากได้ดีนะครับก็ทำให้ อย่างที่เห็นผลผลิตของคุณลุงเนี่ยก็ดีนะครับ